ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่คนติดเล่านะครับพอดแคสต์ที่จะมีเรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับอยู่กับผมปิงปองนะครับพบกันเป็นประจำทั้งหน้า Facebook Fanpage ของคนติดเล่านะครับแล้วก็ YouTube Channel คนติดเล่า Podcast นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทั้งหน้า Facebook Fanpage นะครับแล้วก็กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทาง YouTube Channel คนติดเล่า Podcast ด้วยกันนะครับนะครับเรื่องเล่าวันนี้นะครับผมจะมีเรื่องรักเศร้าๆในราชสำนักและก็ฝ่ายในมาเล่าสู่กันฟังครับที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์อาจจะเป็นคำพูดที่ไม่ผิดความจริงจนเกินไปนะครับไม่เว้นแม้แต่ในราชสำนักและก็ฝ่ายใน วันนี้ผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังหลายเรื่องทีเดียวครับเรื่องรักเศร้าๆเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของรักสามเศร้าในเขตพระราชฐานชั้นในครับขึ้นชื่อว่ารักสามเศร้าเนี่ยตอนจบมักจะไม่ค่อยสวยงามนักหรอกครับไม่รู้ว่าเป็นพ้องเสียงกับคำว่าเศร้าโดยหรือเปล่านะครับดูเหมือนรักสามเศร้ามันก็จะฟังดูเศร้าๆยังไงบอกไม่ถูกนะครับทั้งในนวนิยายในบทละครภาพยนตร์หรือกระทั่งในชีวิตจริงไม่เว้นแม้กระทั่งในวังหลวงเลยนะครับฝ่ายในของวังหลวงเนี่ยหรือเขตพระราชฐานชั้นในของพระบรมมหาราชวังนะครับเป็นพื้นที่ที่มีอาคารที่อยู่อาศัยนะครับของพระมเหสีพระชายาและก็เจ้าจอมหม่อมห้ามต่างๆนะครับเป็นเขตปลอดผู้ชายครับมีโขลนซึ่งก็เป็นหญิงนะครับคอยดูแลอยู่ตลอดเวลาครับฝ่ายในของพระบรมมหาราชวังเนี่ยมีอาคารที่อาศัยสามสิบสี่หลังนะครับโดยแบ่งออกเป็นพระตำหนักสามหลังมีตำหนักอีกยี่สิบหกหลังแล้วก็มีเรือนอยู่ห้าหลังครับนอกนั้นก็เป็นอาคารแถวหรือที่เรียกว่าแถวเต้งนะครับนับเป็นเมืองย่อมๆเลยนะครับที่มีเฉพาะสตรีเท่านั้นที่อาศัยอยู่ครับเรื่องรักสามเศร้าเนี่ยนอกจากจะเป็นเรื่องรักก็ยังเป็นรักสามเศร้าแบบหญิงรักหญิงครับอันเกิดขึ้นที่ตำหนักหลังใหญ่ที่สุดหลังหนึ่งของฝ่ายในนั่นก็คือตำหนักเจ้าดารารัศมีพระราชชายาในรัชกาลที่ห้าครับซึ่งทรงเป็นเจ้าหญิงในราชวงศ์ทิพยจักรจากนครเชียงใหม่ครับพระเจ้าอินทวิชยนนท์พระเจ้านครเชียงใหม่เนี่ยซึ่งเป็นพระราชบิดาของเจ้าดารารัศมีนะครับได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตต่อรัชกาลที่ห้าครับเพื่อที่จะสร้างตำหนักพระราชทานให้เจ้าดารารัศมีบุตรสาวครับให้สมพระเกียรติจนเกิดเป็นตำหนักขนาดใหญ่เลยนะครับสามชั้นก่อสร้างเต็มพื้นที่เลยโดยมีถนนโดยรอบทั้งสี่ด้านนะครับผนังด้านนอกของตำหนักทำหน้าที่เป็นขอบเขตของพระตำหนักเลยนะครับเรียกว่าสร้างเต็มพื้นที่ใหญ่โตและก็สวยงามนะครับตัวตำหนักในทาสีชมพูสลับกับสีเขียวครับแล้วก็มีหลังคาทรงปั้นหยานะครับนับเป็นตำหนักที่ใหญ่มากนะครับเพราะว่าสูงสามชั้นแล้วก็มีการก่อสร้างอย่างเต็มพื้นที่นะครับในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยภายในพระบรมมหาราชวังในสมัยนั้นนะผู้คนก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าหากจะยนโฉมหญิงงามจากเมืองเหนือแล้วไซ ต้องไปที่ตำหนักของพระราชชายาเจ้าดารารัศมีครับตำหนักหลังนี้นอกจากจะเป็นที่ประทับของพระราชชายาเจ้าแล้วเนี่ยก็ยังเป็นที่อยู่อาศัยนะครับของเหล่าข้าหลวงนางในที่ล้วนแล้วแต่เป็นพระญาติและเป็นเจ้าหญิงจากพระราชวงศ์ฝ่ายเหนือทั้งสิ้นเลยนะครับนั่นทำให้ตำหนักหลังนี้เนี่ยอบอวลไปด้วยขนบธรรมเนียมและราชประเพณีล้านนานะครับทุกคนเนี่ยจะแต่งองค์ทรงเครื่องอย่างสตรีชั้นสูงในคุ้มเจ้าหลวงครับเกล้ามวยผมอย่างสาวชาวเหนือแล้วก็มีดนตรีนะครับที่ขับร้องและก็ฟ้อนรำเป็นเอกลักษณ์นะครับเรื่องอาหารการกินและภาษาก็เป็นคำเมืองครับจนความงามของข้าหลวงนางในตำหนักนี้ขจรกระจายไปทั่วในราชสำนักนะครับและก็ตามวังของเสด็จในกรมต่างๆครับเป็นที่จับตามองมากเลยทีเดียวหนึ่งในหญิงงามในตำหนักของเจ้าดารารัศมีนั้นก็คือเจ้าหญิงยวงแก้วสิโรรสครับเป็นเชื้อสายเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่สามนะครับและก็เชื้อสายราชวงศ์เชียงตุงด้วยทรงเป็นคนรูปงามมากครับและก็เป็นคนใจคอเข้มแข็งห้าวหาญแต่ก็อาจจะมีแสนงอนและก็ดุดันมากอยู่นะครับเพราะว่าอาจเป็นเพราะท่านเติบโตในครอบครัวที่แตกแยกครับจนเจ้าดารารัศมีนะทรงรับตัวมาเลี้ยงดูอยู่ด้วยตั้งแต่อายุเจ็ดขวบเลยครับเรื่องมันเริ่มตรงที่เจ้าหญิงยวงแก้วสิโรรสนั้นมีแฟนเป็นหญิงครับชื่อว่าหม่อมราชวงศ์หญิงวงเทพนะครับผู้อยู่ในตำหนักหนึ่งในพระบรมราชวังเช่นกันครับซึ่งเป็นเรื่องรักแบบลับๆนะครับที่มักจะเกิดขึ้นในหมู่นางในและข้าหลวงฝ่ายในนะครับจนถึงขั้นเอาทรัพย์สินเนี่ยประเคนให้กันมากมายเลยนะครับแต่บังเอิญว่าหม่อมราชวงศ์หญิงวงเทพผู้นี้นะครับมีแฟนสาวอยู่อีกคนหนึ่งอยู่ก่อนแล้วนะครับชื่อว่านางสาวหุ่นนั่นทำให้เกิดรักสามเศร้านะครับทำเอาต่างคนต่างชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพริบที่จะเอาชนะจิตใจซึ่งกันและกันนะครับระหว่างนางสาวหุ่นกับเจ้าหญิงยวงแก้วฟังดูก็เหมือนละครที่คุ้นเคยยังไงก็ไม่รู้นะฮะซึ่งถ้าเป็นยุคสมัยนี้เนี่ยก็คงมีการปล่อยข่าวหรือโจมตีกันทางสื่อโซเชียลมีเดียให้ต้องออกมาแก้ข่าวกันเออกระเริกละครับแต่ถึงแม้สมัยนั้นยังไม่มีสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยแต่นางสาวหุ่นก็ได้ปล่อยข่าวเป็นเชิงใส่ไฟนะครับเข้าหูบรรดาเจ้าพี่นายน้องว่าเจ้าหญิงยวงแก้วเนี่ยนำของที่ได้ประทานจากเจ้าดารารัศมีพระราชชายาเนี่ยซึ่งเป็นแก้วแหวนเงินทองเพชรพลอยเนี่ยประทานให้ก็เอาไปปรนเปรอหม่อมราชวงศ์หญิงวงเทพซะหมดสิ้นแหละครับไม่ว่าการปล่อยข่าวใส่ไฟคราวนี้จะมีมูลแค่ไหนก็ตามนะครับแต่ว่าในที่สุดเนี่ยเรื่องใส่ไฟนี้ก็แดงขึ้นมาครับรู้กันไปถึงไหนๆสุดท้ายก็ไปถึงหูเจ้าดารารัศมีพระราชชายาพระองค์ก็ทรงกริ้วครับกริ้วเจ้าหญิงยวงแก้วอย่างรุนแรงนะครับถึงกับเอ่ยปากให้เอาของประทานที่ให้ไปเนี่ยมาคืนพระองค์ให้หมดและก็คาดโทษได้ว่าจะส่งตัวกลับไปที่เชียงใหม่ความอับอายต่อข้าราชบริพารเพื่อนในตำหนักเจ้าจอมต่างๆและก็อายต่อหม่อมราชวงศ์หญิงวงเทพเนี่ยซึ่งในสังคมยุคนั้นเนี่ยนับเป็นเรื่องน่าอายยิ่งนะครับทำให้เจ้าหญิงยวงแก้วสิโรรสเนี่ยเกิดความกลัดกลุ้มใจมากครับเพราะจะเอาของมาคืนก็ไม่ได้ทรงพร่ำรำพันต่างๆนานาในความอาภัพของตนนะครับที่ถูกใส่ร้ายป้ายสี แต่สังคมก็โหดร้ายนะครับเพราะแทนที่ทุกคนจะเห็นใจเนี่ยกลับเยาะเย้ยแล้วก็หลายคนก็เหยียดหยามเลยนะครับจนไม่กล้าที่จะออกไปไหนมาไหนนะครับปัญหาต่างๆสั่งสมมากขึ้นจนกลายเป็นความเครียดกลุ้มอกกลุ้มใจทุกระทมทีเดียวละครับถ้าเป็นทุกวันนี้นะครับคงได้มีการอัดคลิปออกมาเผยแพร่เคลียร์ข้อสงสัยกันไปอย่างที่เราคุ้นชินในหมู่ดาราแล้วก็เซเลบทั้งหลายนะครับหรือคนมีชื่อเสียงต่างๆนะครับแต่ยุคสมัยนั้นต่างออกไปมากเหลือเกินนะครับเมื่อแทบไม่มีทางออกความเครียดบวกกับอุปนิสัยห้าวหาญอยู่เป็นทุนเดิมนะครับทำให้กลางดึกในสามวันต่อมานะครับเจ้าหญิงยวงแก้วสิโรรสเนี่ยก็ขึ้นไปบนชั้นบนสุดของตำหนักครับแล้วก็กระโดดลงมาเรือนร่างและรูปโฉมอันงดงามนั้นก็กองสลบอยู่บนพื้นครับก่อนจะถูกหามออกไปรักษาที่โรงพยาบาลฝรั่งนะครับและก็สิ้นลมด้วยวัยเพียงแค่สิบเก้าปีเท่านั้นนะครับปิดฉากตำนานรักสามเศร้านี้อย่างค้างคาใจหลายคนครับเพราะไม่มีผู้ใดคาดคิดว่าเจ้าหญิงยวงแก้วจะใจเด็ดเดี่ยวถึงเพียงนี้นะครับการตายของเจ้าหญิงยวงแก้วสิโรรสเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวนะครับไปถึงพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้าทรงรับสั่งให้เจ้าหน้าที่กรมวังเนี่ยไปทำการสอบสวนสาเหตุว่ามีเบื้องหลังเบื้องลึกซับซ้อนอะไรหรือไม่นะครับเรื่องเล่าที่ออกจะเศร้าเรื่องนี้เนี่ยก็บอกความจริงบางมุมนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นความรักรูปแบบไหนความรักระหว่างเพศใดต่อเพศใดอานุภาพแห่งรักนี่ก็เป็นไปได้ทั้งสุขและก็โศกมาทุกยุคทุกสมัยจริงๆแหละครับ นิยายรักแสนเศร้ายังไม่หมดครับมีเรื่องของเจ้าชายหนุ่มแห่งสยามกับเจ้าหญิงล้านนาอีกคู่หนึ่งซึ่งก็เศร้าเช่นกันครับผมกำลังพูดถึงพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าดิลกนพรัตน์กรมหมื่นสวรรค์วิไสยนารบดีนะครับซึ่งเป็นพระราชโอรสพระองค์ที่สี่สิบสี่ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับทรงประสูติแต่เจ้าจอมมารดาทิพเกสรครับเจ้านายฝ่ายเหนือในราชวงศ์ทิพยจักรซึ่งเป็นพระญาติเชื้อสายเดียวกับเจ้าดารารัศมีพระราชชายานั่นแหละครับต่อมาเมื่อพระชันษาสิบหกปีครับเจ้าจอมมารดาก็ถึงแก่อนิจกรรมครับทิ้งพระองค์เจ้าดิลกนพรัตน์ซึ่งเป็นพระราชโอรสเพียงพระองค์เดียวเนี่ยให้กำพร้ามารดาตั้งแต่นั้นมาครับก็เลยทรงอยู่ในความดูแลของเจ้าดารารัศมีพระราชชายามาโดยตลอดเลยครับพระองค์เจ้าดิลกนพรัตน์เนี่ยทรงเรียนเก่งมากนะครับเริ่มต้นจากที่อังกฤษแล้วก็ไปศึกษาต่อที่เยอรมันจนในที่สุดท่านก็เป็นเจ้านายพระองค์แรกนะครับที่เรียนจบปริญญาเอกทรงจบปริญญาเอกในสาขาเศรษฐศาสตร์การเมืองนะครับจาก University of Tübingen นะครับซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงของเยอรมนีตอนใต้นะครับจนได้พระนามเรียกขานในภาษาเยอรมันว่าด็อกเตอร์วิสตาร์วิเซนซัฟนะครับเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ขณะทรงมีพระชันษา ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นครับจบปริญญาเอกเมื่ออายุ ยี่สิบสาม นี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผลงานที่เป็นที่ยอมรับนะครับก็คือท่านทรงเป็นชาวสยามคนแรกที่ได้ทำการวิจัยศึกษาสถานภาพและปัญหาเศรษฐกิจแห่งประเทศสยามนะครับได้ทรงพิมพ์พระวิทยานิพนธ์เป็นหนังสือขนาดกระทัดรัดฉบับภาษาเยอรมันในชื่อว่าเกษตรกรรมในสยามครับบทวิเคราะห์ทางประวัติศาสตร์เศรษฐศาสตร์ของราชอาณาจักรสยามใช้ชื่อผู้ประพันธ์ว่า Prince Dilok von Siam นะครับพระนามเรียกในภาษาเยอรมันของพระองค์นะครับผลงานของพระองค์นี้เป็นที่ยอมรับกว้างขวางเลยนะครับถือเป็นเอกสารสำคัญสำหรับนักเศรษฐศาสตร์และก็นักประวัติศาสตร์เศรษฐกิจของโลกที่สนใจประเทศสยามครับต้องค้นหามาศึกษาครับแต่เรื่องนิยายรักเนี่ยมันมาเริ่มตรงนี้ครับปี สองพัน พันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับเมื่อจบปริญญาเอกแล้วเนี่ยพระองค์เจ้าดิลกนพรัตน์ก็เสด็จกลับสยามครับและก็เข้ารับราชการทันทีนะครับในกระทรวงมหาดไทยในตำแหน่งปลัดกรมพิเศษครับแผนกอัยการต่างประเทศก่อนจะย้ายไปเป็นปลัดสำรวจนะครับกรมมหาดไทยฝ่ายเหนือครับก็ด้วยความที่ท่านมีเชื้อสายของพระราชวงศ์ฝ่ายเหนือนั่นเองนะครับนั่นทำให้ต่อมาไม่นานเนี่ยก็ทรงพบและก็ตกหลุมรักกับเจ้าหญิงจากราชสำนักฝ่ายเหนือเช่นกันนั่นก็คือเจ้าหญิงสิริมาณเชียงใหม่ครับผู้เป็นพระญาติทางพระมารดาของพระองค์และก็ได้ทรงเสกสมรสกับเจ้าหญิงสิริมาณเชียงใหม่และก็ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขที่วังแถวถนนนครชัยศรีอันเป็นเรือนหอครับว่ากันว่าเจ้าหญิงสิริมาณเชียงใหม่เนี่ยเจ้าหญิงจากนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่เนี่ยมีสถิติโฉมงดงามมากนะครับพระองค์เจ้าดิลกนพรัตน์เนี่ยทรงรักพระชายามากถึงกับไม่ยอมรับใครมาเป็นหม่อมอีกเลยครับทั้งสองร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาได้ไม่กี่ปียังไม่ทันมีโอรสธิดามาเชยชมก็เกิดเรื่องน่าตกใจขึ้นครับใครจะคิดล่ะครับว่าชีวิตคู่อันมีความสุขนี้จะเดินทางมาพบเจอกับเหตุการณ์ที่เรียกว่าจุดพลิกผันของชีวิตคู่ครับเมื่อวันหนึ่งเจ้าหญิงสิริมาผู้เป็นพระชายาเนี่ยทรงลงเล่นน้ำในสระในเขตพระราชวังดุสิตนะครับอยู่ๆก็ทรงเป็นตะคริวครับแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตที่สระภายในพระราชวังดุสิตนั่นเองครับตอนนั้นพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าดิลกนพรัตน์กรมหมื่นสวรรค์วิสัยนรบดีเนี่ยเพิ่งจะทรงกรมได้แค่สองเดือนเศษนะครับก็ทรงเสียพระทัยอย่างหนักครับเคราะห์ซ้ำที่พระโรคเกี่ยวกับเส้นประสาทก็กำเริบขึ้นอีกนะครับจังหวะเดียวกับที่งานที่กระทรวงก็มามีปัญหาไม่เป็นไปดั่งใจนั่นทำให้พระองค์ทรงสั่งสมเกิดเป็นความเครียดขึ้นมาครับความที่พระองค์เป็นลูกคนเดียวครับท่านก็ทรงเก็บพระองค์อยู่เงียบๆและก็ปราศจากคู่ชีวิตคู่คิดที่คอยมาอยู่เคียงข้างกันมาอย่างแต่ก่อนนะครับจนในที่สุดความเครียดนั้นก็ส่งผลในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก นะครับทรงตัดสินพระทัยปลงพระชนเองด้วยพระแสงปืนครับยิงเข้ากลางขมับจนสิ้นพระชนนะครับที่สิริพระชันษาแค่ ยี่สิบแปด ปีเท่านั้นเองเล่ากันว่าเสียงปืนเนี่ยดังก้องออกไปจนถึงประตูใหญ่หน้าตำหนักนะครับปิดฉากตำนานรักและก็ปิดตายเรือนหอครองคู่แต่นั้นเป็นต้นมาครับสองเรื่องเศร้าจากความรักผ่านไปผมปิดท้ายให้อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับเรื่องราวของโศกนาฏกรรมความรักที่เกิดขึ้นในราชสำนักเช่นกันนะครับและก็เป็นเรื่องที่เป็นการสูญเสียที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่แล้วก็ยากที่จะลืมนะครับนั่นก็คือเรื่องคู่ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับกับหม่อมเจ้าหญิงทิพยสัมพันธ์ภานุพันธ์พระธิดาองค์โตในสมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุขเจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภานุพันธ์วงศ์วรเดชนะครับหรือสมเด็จวังบุรพาซึ่งเป็นพระอนุชาน้องชายแท้ๆร่วมมารดาเดียวกันกับรัชกาลที่ห้านะครับพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าทิพยสัมพันธ์เนี่ยเป็นพระธิดาองค์โตนะครับในสมเด็จวังบุรพานะครับกับหม่อมเลี่ยมภานุพันธ์ณอยุธยานะครับสตรีชาวเพชรบุรีเมื่อแรกประสูติเนี่ยทรงฐานันดรเป็นหม่อมเจ้านะครับพระราชบิดาทรงออกพระนามว่าหญิงทิพย์นะครับประสูติที่วังบุรพาภิรมย์นี่แหละครับเมื่อกรกฎาคม สองพั พันสี่ร้อยยี่สิบแปด ครับส่วนพระนามหม่อมเจ้าทิพยสัมพันธ์ภานุพันธ์นั้นได้รับพระราชทานมาจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ห้าท่านยังทรงมีความใกล้ชิดกับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์เลยครับเพราะทรงโปรดให้ตามเสด็จประพาสหัวเมืองอยู่ด้วยเสมอเลยแหละครับในสมัยนั้นกล่าวกันว่าท่านหญิงทิพย์เนี่ยเป็นกุลสตรีที่มีพระสิริโฉมงดงามนะครับและก็เพียบพร้อมไปด้วยคุณสมบัติฝ่ายในที่พึงมีหลังจากโกนจุกหรือเกษากันได้ไม่นานเนี่ยท่านหญิงทิพย์ก็เข้าไปฝึกหัดอย่างชาววังครับในสำนักของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีวิไลลักษณ์สุนทรศักดิ์กัลยาวดีกรมขุนสุพรรณภาควดีครับพระราชธิดาอีกพระองค์ของรัชกาลที่ห้าที่เกิดแต่เจ้าคุณจอมมารดาแพรนะครับซึ่งซึ่งทรงเป็นลูกสาวที่รัชกาลที่ห้าท่านรักมากนะครับที่เรียกว่าลูกคู่ทุกข์คู่ยากเลยทีเดียวฝึกเรียนรู้การเรือนและก็ภาษาต่างประเทศตามที่กุลสตรีชั้นสูงพึงมีครับคุณสมบัติเพียบพร้อมสมบูรณ์ทุกประการด้วยความเห็นชอบว่าสมกันดีนะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าจึงทูลกับสมเด็จวังบุรพาผู้เป็นพระอนุชาว่าจะขอหม่อมเจ้าหญิงทิพยสัมพันธ์เนี่ยให้ไปเป็นพระชายาของพระราชโอรสของพระองค์นะครับก็คือพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าชายอาภากรเจ้าชายหนุ่มรูปงามที่เพิ่งสำเร็จการศึกษาหลักสูตรทหารเรือมาจากประเทศอังกฤษบัดมาดเลยล่ะครับหม่อมเจ้าหญิงทิพยสัมพันธ์ก็ไม่ได้ขัดข้องแต่ประการใดนะครับจึงเกิดงานมงคลสมรสสร้างความปลื้มปิติกันไปทั่วทั้งวังหลวงนะครับรัชกาลที่ห้าเองก็ทรงพอพระราชฤทัยเป็นอย่างยิ่งนะครับถึงกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ทั้งสองพระองค์เนี่ยเข้ารับพระราชทานน้ำสังในพิธีอภิเษกสมรสณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเลยครับในพระบรมมหาราชวังและก็พระราชทานเลี้ยงพระกระยาหารอีกด้วยนะครับนั่นเป็นงานสมรสงานแรกในประเทศไทยนะครับที่มีงานรื่นเริงเลี้ยงอาหารซึ่งเป็นแบบอย่างต่อกันมาจนทุกวันนี้แหละครับเริ่มที่งานนี้เลยครับในตอนค่ำวันเดียวกันนั้นก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระสัมพันธวงศ์เธอพระองค์เจ้าพรรณรายนะครับซึ่งเป็นแม่ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานฤทธิ์นะครับและก็เจ้าคุณพระประยูรวงศ์เจ้าคุณจอมมารดาแพรซึ่งเป็นแม่ของเจ้าสาวออกไปส่งตัวท่านหญิงที่วังนางเลิ้งอันเป็นพระราชวังที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้เป็นที่ประทับครับทั้งสองพระองค์ก็ครองรักกันเรื่อยมานะครับมีพยานรักร่วมกันเป็นพระโอรสถึงสามพระองค์นะครับแต่แล้วความรักความสุขที่มีร่วมกันมาก็เริ่มจางไปนะครับด้วยมีเรื่องต้องขุ่นข้องหมองใจอยู่เรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่ทางราชการของพระองค์ชายอภากรนะครับที่มีมากทำให้มีเวลาอยู่ร่วมกันน้อยลงนะครับและอีกเรื่องนะครับที่เห็นจะเป็นชนวนใหญ่ของปัญหาชีวิตคู่นี้ก็คือเรื่องที่พระองค์เจ้าชายอภากรเนี่ยรับเอาหม่อมเล็กๆเข้ามาอยู่ในวังด้วยนะครับทำให้ปัญหาต่างๆเริ่มสั่งสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับช่วงชีวิตหลังสมรสของพระองค์ก็แทบไม่ได้กลับวังของพระองค์เลยนะครับทรงกินนอนฝึกสอนทหารเรืออยู่ตลอดเวลานะครับตลอดจนทรงเดินทางทั้งส่วนพระองค์และก็ราชการต่างเมืองบ่อยมากครับจึงไม่ค่อยมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันหม่อมเจ้าหญิงทิพยสัมพันธ์ก็ทรงมีพระอาการน้อยใจน้อยพระทัยพระสวามีครับแต่ใครจะคิดล่ะครับว่าในวันหนึ่งก็จะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นครับเมื่อหม่อมเจ้าทิพยสัมพันธ์ได้ตัดสินพระทัยปลงพระชนชีพพระองค์เองนะครับด้วยการเสวยพระสุธาพิษก็คือกินยาพิษล่ะครับเมื่อ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันสี่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด และก็ได้สิ้นชีวิตักไสเมื่อมีพระชนเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นเองแหละครับขณะที่หม่อมเจ้ารังสียากรพระโอรสองค์เล็กเนี่ยมีพระชนมายุได้เพียงหนึ่งพรรษานะครับพระองค์ได้เอ่ยคำสุดท้ายไว้ว่าคนที่เรารักก็ยังมิค่อยได้อยู่ใกล้โศกนาฏกรรมในครั้งนี้เนี่ยสร้างความโทมนัสมากนะครับให้แก่สมเด็จวังบุรพาผู้เป็นพระราชบิดาเป็นพ่อนะครับและก็รัชกาลที่ห้าด้วยผู้ทรงเป็นลุงแท้ๆซึ่งก็ทรงรักหลานคนนี้มากด้วยนะครับทรงสลดพระทัยนะครับแล้วก็จึงทรงเมตตาแก่พระโอรสองค์ใหญ่ของหม่อมเจ้าทิพยสัมพันธ์เป็นอันมากก็คือสงสารหลานคนโตมากนะครับถึงกับสถาปนาโปรดเกล้าขึ้นเป็นหลานเธอนะครับนามว่าพระหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพอาภานะครับซึ่งต่อมาพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพอาภาเนี่ยเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลรัชกาลที่แปดนะครับและก็ทรงสถาปนาอัฐิพระมารดาขึ้นเป็นพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าทิพยสัมพันธ์ครับก็คือถวายพระยศหลังจากที่สิ้นชีวิตตักใสไปแล้วนะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้ทรงบันทึกไว้ในจดหมายราชกิจรายวันนะครับมีความบางตอนเกี่ยวกับการสิ้นชีพิตักไสนะครับของท่านหญิงทิพย์ว่าวันนี้เช้าห้าโมงเศษหม่อมเจ้าทิพยสัมพันธ์ในกรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์สิ้นชีพิตักไสเพราะเสวยยาพิษเวลาค่ำโปรดให้กรมขุนสมมุติก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าสวัสดิประวัติกรมพระสมมุติอมรพันธ์นะครับเสด็จไปเยี่ยมกรมพระอันนี้หมายถึงสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระภานุพันธุวงศ์วรเดชนะครับหรือสมเด็จวังบุรพานะครับและในเวลาค่ำวันนี้ได้มีการรดน้ำและแต่งศพเหมือนอย่างที่ไว้ที่บ้านแล้วแห่ศพไปฝังณสุสานวัดเทพศิรินทร์พระราชทานกลองชนะสิบจาปีหนึ่งฉัตรเบญจาสิบสองคันนี่คือท่านส่งบันทึกเอาไว้นะครับสมเด็จวังบุรพาผู้เป็นบิดานี้ก็ทรงโศกเศร้าเสียพระทัยมากนะครับพระพลานามัยก็ทรุดโทรมเพราะว่าตรอมใจนะครับจากการสูญเสียพระโอรสธิดาในเวลาไล่เลี่ยกันเพราะว่าก่อนหน้านั้นประมาณเดือนเศษนะครับพระราชโอรสอีกพระองค์นะครับก็คือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริวงศ์วัฒนเดชนะครับก็ทรงสิ้นพระชนที่ประเทศเยอรมนีนะครับเมื่อพระชันษายังไม่ทันถึงยี่สิบปีเลยนะครับเป็นลูกชายนะครับนั่นก็ทำให้สมเด็จวังบุรพาเนี่ยท่านทรงสูญเสียในช่วงนั้นมากทีเดียวนะครับแต่และนิพนธ์กลอนขึ้นมาบทหนึ่งความว่าเขาไม่รักเราแล้วหนอพ่อจะเลี้ยงถึงเวียงวังเราก็มีที่อาศัยเขาไม่รักเราแล้วก็แล้วไปจะไปรักใครเขาใหญ่ให้ป่วยการ เรื่องรักเรื่องเล่าที่เป็นเรื่องเศร้าวันนี้ก็เศร้าทีเดียวนะครับที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์จริงๆไม่เว้นกระทั่งในราชสำนักและก็ฝ่ายในนะครับเอาละครับวันนี้เราพักเรื่องรักๆเศร้าๆกันแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับขอบคุณทุกท่านที่ฟังกันมาจนจบนะครับกับคนติดเล่า Podcast ก็ติดตามมาทาง Facebook Fanpage คนติดเล่านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทาง YouTube Channel คนติดเล่า Podcast ก็กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมปิงปองลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ